เสียงลมแรงพัดผ่านแนวชายแดนร่างกายของเขาแข็งทื่อจากความเย็นเสียงหญ้าสีทองลู่ไปตามลมเหมือนกระซิบเตือนภัยทุกก้าวเท้าบนดินแข็งดังขึ้นชัดเจนในความเงียบของค่ำคืน แสงจันทร์สาดลงบนแนวป่าที่อยู่ห่างออกไปเงาของต้นไม้โยกไปมาเหมือนเงาของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรปรากฏเขารู้สึกถึงความเปียกชื้นของหมอกที่ไหลผ่านเสื้อเสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนในหูเอง ดินเหนียวใต้เท้าเริ่มลื่นรู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวกำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่รู้จักกลิ่นควันจางๆผสมกับกลิ่นโลหะทำให้จมูกของเขาแสบร้อน แล้วเสียงก้องขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามเสียงระเบิดเบาๆแต่สั่นสะเทือนใจเขาก้าวถอยหลังใจเต้นรัวลมพัดแรงขึ้นพัดเอากลิ่นควันและเสียงหวีดร้องที่อยู่ใกล้เข้ามา ดวงตาของเขาจับทุกเงาทุกการเคลื่อนไหวทุกเสียงสะท้อนเหมือนประกายไฟที่พร้อมจุดระเบิดจนในที่สุดเงาที่อยู่ในป่ากระโจนออกมาใบหน้าของสิ่งนั้นมองตรงเข้าตาเขารอยยิ้มเย็นเยียบเหมือนประตูสู่ความมืด เขาก้าวถอยหลังจนเท้าจมลงในโคลนเย็นความเหน็บชาไหลไปทั่วร่างกลิ่นควันเข้มขึ้นจนแทบสำลักเสียงลมหายใจของเขาเองกลายเป็นเสียงก้องที่น่ากลัวในความมืด ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้เงาของมันยาวและบิดเบี้ยวไปตามแสงจันทร์ใบหน้าที่เย็นชามองตรงมายังเขาดวงตาเป็นประกายสีดำมืดเหมือนก้นบึ้งแห่งความว่างเปล่า ทุกก้าวของมันเหมือนสั่นสะเทือนพื้นดินเสียงฝีเท้าผสมกับเสียงลมจนหัวใจเขาแทบระเบิดกล้ามเนื้อเกร็งแน่นมือสั่นราวกับถูกตรึงด้วยความหวาดกลัว ร่างนั้นยืนนิ่งตรงหน้าเขาไม่พูดไม่จาแต่ความรู้สึกเหมือนแรงกดมหาศาลกำลังดึงเขาเข้าไปในความมืดเสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดในอก สายตาของเขาจับจ้องไปยังสิ่งที่อยู่ใกล้มือข้างหนึ่งเกาะกิ่งไม้เย็นชื้นเสียงลมหายใจของร่างนั้นใกล้เข้ามาเขาพยายามถอยแต่โคลนเกาะขาแน่นเหมือนจับเขาไว้ ทันใดนั้นร่างนั้นขยับช้าๆมือยื่นเข้ามาราวกับเวลาและอากาศรอบตัวหยุดนิ่งความตึงเครียดเต็มปอดเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทาน ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวกลิ่นเสียงแสงทุกอย่างรวมกันจนเขาแทบรับไม่ไหวร่างนั้นใกล้เข้ามามากขึ้นจนสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบของมันบนผิวหนัง มือของมันสัมผัสไหล่เขาเบาๆเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งไฟในอกเขาราวกับดับลงทันทีทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงเสียงหัวใจของเขาเองที่ดังสนั่น ร่างนั้นโน้มเข้ามาใกล้กลิ่นโลหะและควันเข้มขึ้นจนแทบทำให้สมองพร่ามือของเขาสั่นราวกับถูกตรึงด้วยความหวาดกลัวทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด สายตาของมันเจาะลึกเข้าไปในจิตใจเขาเหมือนอ่านทุกความคิดทุกความลับทุกความกลัวที่ซ่อนอยู่เขากรีดร้องในใจแต่เสียงไม่ออกร่างกายแข็งทื่อไม่มีแรงต่อต้าน ทันใดนั้นมันก้าวถอยหลังเล็กน้อยเงาในความมืดคล้ายขยายออกไอเย็นลอยเข้ามาเต็มปอดเขารู้สึกเหมือนเวลาและอากาศรอบตัวหยุดนิ่งความตึงเครียดแทบทำให้สติแตก แล้วร่างนั้นหายไปในพริบตาความเงียบกลับมาครอบงำแต่ความรู้สึกเย็นชาที่แตะผิวเขายังคงอยู่หัวใจยังเต้นแรงมือและเท้าสั่นราวกับถูกตรึงไว้ เขายืนตัวแข็งอยู่กลางโคลนกลิ่นควันและความเย็นยังลอยอยู่รอบตัวใบหน้าของเขาซีดเซียวมองไปยังความมืดที่เคลื่อนตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่นอน เขายืนเงียบกลิ่นควันและความเย็นยังคงลอยอยู่ในอากาศมือไม้สั่นหัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอกทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวสูงสุดดวงตาจับจ้องความมืดที่เหมือนไม่มีสิ้นสุด แล้วเสียงก้องแปลกๆดังขึ้นจากพื้นดินเสียงเหมือนดินแตกแผ่วเบาแต่แทรกเข้าไปในกระดูกสันหลังเขาก้าวถอยหลังแต่โคลนเกาะขาแน่นเหมือนดึงไว้ ร่างนั้นปรากฏอีกครั้งคราวนี้ใกล้มากจนเขารู้สึกถึงแรงกดที่ลำตัว มือเย็นเฉียบยื่นมาอีกครั้งสายตาเหมือนเจาะลึกเข้าไปถึงจิตใจเขาอยากหนีแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง อากาศรอบตัวหนืดแน่นเหมือนถูกกดทับเสียงหัวใจดังสนั่นในหูเองเหมือนเวลาและเสียงทุกอย่างหยุดชั่วขณะแต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นร่างนั้นยิ้มออกมาอย่างเย็นชารอยยิ้มที่เหมือนกับการเปิดประตูสู่ความมืดเขม็งเขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังละลายและถูกดึงเข้าไปในความมืดนั้น แรงดึงรอบตัวเริ่มรุนแรงขึ้นเขาพยายามร้องแต่เสียงติดคอทุกลมหายใจเหมือนถูกขโมยไปร่างกายแข็งทื่อและความหวาดกลัวครอบงำทุกความคิด ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนสิ่งที่ไม่รู้จักจะเข้าถึงเขารู้สึกถึงความเย็นที่ทะลุถึงกระดูกร่างกายและจิตใจเหมือนลอยออกจากความเป็นจริงทุกอย่างหยุดชั่วขณะและความตึงเครียดสูงสุดได้ถึงขีดสุด ทันใดนั้นร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเขาสัมผัสถึงลมหายใจเย็นเฉียบบนแก้มความมืดรอบตัวหนาแน่นเหมือนถูกกลืนเข้าไปในผนังไม่มีเสียงใดนอกจากหัวใจของเขาที่เต้นรัวและเสียงลมหายใจที่พร่า แรงดึงรอบตัวทวีความรุนแรงเขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่อาจต้านทุกก้าวถอยหลังกลายเป็นเหมือนจมลงในโคลนหนืดสติเริ่มพร่าและภาพรอบตัวบิดเบี้ยว ร่างนั้นยื่นมือสัมผัสไหล่เขาอีกครั้งความเย็นลึกลงไปถึงกระดูกทุกความคิดของเขาเหมือนถูกดูดออกร่างกายแข็งทื่อแต่จิตใจกลับตื่นตัวจนรับรู้ทุกสิ่งรอบตัวชัดเจนเกินไป สายตาของมันเจาะลึกเข้าไปในจิตใจเขาเหมือนมองเห็นทุกความลับความกลัวและความอ่อนแอเสียงลมหายใจของมันเป็นเหมือนกระซิบที่กระแทกสมองและความมืดเริ่มพุ่งเข้ามาใกล้จนแทบหายใจไม่ออก ในเสี้ยววินาทีนั้นร่างของเขารู้สึกเหมือนลอยขึ้นจากพื้นทุกแรงกดและความกลัวรวมกันเป็นความรุนแรงสูงสุดที่เขาไม่สามารถต้านได้ร่างนั้นยิ้มอย่างเย็นชาและเอื้อมมือเข้ามาเต็มแรง ร่างกายของเขาถูกดึงเข้าสู่ความมืดรู้สึกถึงความเย็นและความว่างเปล่าที่แทบทำให้สติแต่ความตึงเครียดสูงสุดเต็มปอดทุกประสาทสัมผัสถูกกระชากจนหมดสิ้น แล้วทุกอย่างหยุดลงเขาอยู่ในความมืดสนิทไม่เห็นไม่ได้ยินแต่ความรู้สึกเย็นและแรงกดยังคงอยู่เต็มร่างรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ในสถานที่ที่ไม่มีชื่อไม่มีเวลาไม่มีทางออก ทันใดนั้นความมืดรอบตัวเริ่มแหว่งเหมือนถูกฉีกออกร่างนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าที่เคยดวงตาเป็นสีดำสนิทเงามืดรอบตัวมันคล้ายมีชีวิตมือเย็นเฉียบยื่นเข้ามาราวกับดึงทุกสิ่งที่อยู่รอบเขาเข้าไปในตัวมัน เขารู้สึกถึงแรงดึงมหาศาลร่างกายเกร็งแน่นหัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิดทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวสูงสุดกลิ่นควันโลหะและความเย็นปนกันจนแทบทำให้เขาสติหลุด ร่างนั้นกระชับมือเข้ามาอีกครั้งและเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินดังขึ้นตรงในหัวเขามันพูดโดยไม่ออกเสียงแต่ทุกคำเหมือนเจาะลึกเข้าไปถึงจิตใจของเขา ความมืดรอบตัวเริ่มพุ่งเข้ามาลมหายใจเย็นเฉียบไหลเข้าสู่ปอดจนแทบหยุดหายใจเขาพยายามดิ้นแต่ร่างกายไม่ตอบสนองรู้สึกเหมือนทุกเส้นประสาทถูกตรึงด้วยความหวาดกลัวสูงสุด ทันใดนั้นแสงจันทร์สาดลงมาครั้งสุดท้ายเผยให้เห็นร่างของมันเต็มตัวใบหน้าที่เย็นชาและรอยยิ้มที่ไร้ความเมตตาทุกอย่างชัดเจนจนเขารู้สึกถึงความจริงเบื้องหลัง ความมืดและแรงดึงรวมกันจนเขารู้สึกเหมือนลอยออกจากโลกร่างกายและจิตใจถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่าและในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเขาได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรถูกเห็น ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความว่างเปล่าร่างกายแข็งทื่อแต่จิตใจกลับตื่นตัวทุกเสี้ยววินาทีความเย็นและความมืดซึมลึกเข้าไปทุกอณู ร่างนั้นอยู่ตรงหน้าชัดเจนที่สุดใบหน้าที่เย็นชาและรอยยิ้มไร้ความเมตตาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจเขาดวงตาดำสนิทจับทุกความกลัวทุกความลับทุกความอ่อนแอของเขา แรงดึงเพิ่มขึ้นจนแทบสูญสติเขาพยายามดิ้นแต่ร่างกายไม่ตอบสนองทุกลมหายใจเหมือนถูกขโมยไปความหวาดกลัวท่วมท้นจนแทบแยกแยะระหว่างจริงและฝันไม่ได้ แล้วร่างนั้นเอื้อมมือเข้ามาเต็มแรงสัมผัสเย็นเฉียบทะลุถึงกระดูกความมืดล้อมรอบตัวเขาและความว่างเปล่ากลืนทุกสิ่งร่างกายเหมือนถูกดูดเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่มีชื่อไม่มีเวลาไม่มีทางออก สายตาของเขาจับจ้องไปยังร่างนั้นความรู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดชั่วขณะทุกความตึงเครียดสูงสุดเต็มปอดทุกเสียงหายใจกลิ่นความเย็นรวมกันจนเขาแทบรับไม่ไหว และทุกอย่างเงียบสนิทร่างเขาลอยกลางความมืดรู้สึกถึงแรงดึงและความเย็นอยู่เต็มตัวเหมือนติดอยู่ระหว่างโลกและความว่างเปล่าและในความเงียบที่หนาวเหน็บนั้นเขาได้เห็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของร่างนั้น ทันใดนั้นร่างนั้นเริ่มเผยตัวตนที่แท้จริงใบหน้าที่เย็นชาเริ่มละลายเป็นเงาดำลึกดวงตาเหมือนหลุมมืดที่ดูดทุกสิ่งเข้าไปไม่มีแสงไม่มีเวลามีเพียงความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่และเยือกเย็น แรงดึงรอบตัวเขาเพิ่มขึ้นทุกวินาทีร่างกายเหมือนถูกยึดไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็นหัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิดทุกลมหายใจราวกับถูกดูดออกไปจากปอดความกลัวท่วมท้นจนเขาแทบสูญสติ เขาพยายามส่งเสียงร้องแต่ไม่มีเสียงหลับตาแต่ภาพร่างนั้นยังปรากฏอยู่ในหัวใจของเขาแสงจันทร์ที่สาดลงมาก่อนหน้านี้หายไปมืดมิดทั้งหมดรอบตัวแทบกลืนทุกสิ่ง ร่างนั้นยื่นมือเข้ามาอีกครั้งสัมผัสเย็นเฉียดทะลุถึงกระดูกความมืดและแรงดึงรวมกันจนเขารู้สึกเหมือนตัวเองละลายเข้าไปในความว่างเปล่าเวลาและสถานที่สูญหายเหลือเพียงความตึงเครียดสูงสุดและความหวาดกลัวบริสุทธิ์ และในพริบตาสุดท้ายเขาได้เห็นความจริงของร่างนั้นทุกความลับทุกความหวาดกลัวที่มนุษย์ไม่ควรรู้ทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความมืดปรากฏชัดในสายตาเขาราวกับโลกทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อเผยโฉมสิ่งที่ซ่อนอยู่ ร่างเขาลอยอยู่กลางความว่างเปล่ารู้สึกถึงความเย็นและแรงดึงที่แทบทำให้สติแตกทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพพร่าเลือนและความเงียบที่น่ากลัวที่สุดเขาไม่สามารถหนีไม่สามารถต่อสู้มีเพียงความจริงที่เยือกเย็นและความตึงเครียดสูงสุดที่ครอบงำทุกความคิด ทันใดนั้นร่างนั้นหยุดเคลื่อนไหวความเงียบกอดตัวรอบตัวเขาเหมือนสูดลมหายใจช้าๆของโลกใบนี้หัวใจของเขายังคงเต้นแรงแต่แรงดึงและความเย็นค่อยๆเบาลง ความมืดเริ่มจางลงทีละน้อยแสงจันทร์สาดลงบนพื้นโคลนและหญ้าที่ลูบไปตามลมเขาหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่นของร่างกายเองอีกครั้งร่างนั้นค่อยๆละลายกลายเป็นหมอกบางๆก่อนจะหายไปจากสายตา เขาก้าวออกจากโคลนเยื้องย่างไปบนพื้นแข็งเขามองไปรอบตัวเห็นความสงบของป่าที่กลับคืนทุกเสียงลมแสงสีทุกอย่างกลับมาปกติแต่ความรู้สึกจากเหตุการณ์นั้นยังคงอยู่ในใจ เขานั่งลงบนก้อนหินมองดวงจันทร์เต็มดวงความหวาดกลัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นความตระหนักรู้เขารู้แล้วว่ามีสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรมองข้ามและบางครั้งการอยู่รอดไม่ได้หมายถึงการชนะแต่หมายถึงการเข้าใจและยอมรับความลึกลับของโลก ค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงบที่หนักแน่นแต่ในใจของเขาร่องรอยของความกลัวและบทเรียนจากความมืดจะอยู่กับเขาตลอดไปราวกับเตือนให้รู้ว่าชีวิตและความกล้าไม่ได้เกิดจากการหลบหนีแต่เกิดจากการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจ เขาลุกขึ้นเดินไปยังแนวชายแดนแสงอรุณเริ่มฉาบท้องฟ้าเขารู้สึกถึงความสดชื่นและความเข้มแข็งใหม่พร้อมรับวันใหม่และทุกความท้าทายที่รออยู่